ถ้าหากว่าเราอยากจะหารายได้เสริมนะครับทำไมต้องเป็น แอมเวย์ นะครับในยุค 2025 เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยนะเรียกว่าถ้ามีงานเดียวเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่สามารถทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนที่เราต้องการได้นะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีอันนึงก็คือหางานเสริมใช่ไหมครับทำระหว่างการทำงานหลักงานประจำถ้าเราอยากจะหารายได้เสริมทำไมต้องเป็นธุรกิจ แอมเวย์ นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือว่าเพราะว่าธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยไม่ใช่แค่ให้รายได้เสริมอย่างเดียวแต่ยังสามารถทำให้เราเนี่ยมีรายได้มากพอที่จะพลิกชีวิตหรือเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับงานเสริมเนี่ยมี2ประเภทประเภทที่1ก็คือทำแบบได้รายได้เสริมแต่ไม่สามารถที่จะพลิกชีวิตหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรได้มากหากเรามองไปในระยะยาวสัก2ปีข้างหน้าหรือ3ปีข้างหน้านะครับแต่งานเสริมอีกประเภทนึงเนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะทำแล้วสามารถที่จะพลิกชีวิตหรือเปลี่ยนชีวิตได้นะครับผมยกตัวอย่างงานประเภทที่ทำเสริมแล้วได้แค่รายได้เสริมอย่างเดียวก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องออกตัวนะครับว่างานทุกงานบนโลกเนี่ยมีคุณค่าเหมือนกันนะครับมีประโยชน์ต่อสังคมเหมือนกันแต่วันนี้แค่เอามาชี้ให้เห็นในจุดที่ถ้าเราต้องการที่จะไหนๆเหนื่อยแล้วครับใช้เวลาเพิ่มขึ้นวันละ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับแล้วเป็นระยะเวลา 3-4 ปีอย่างเงี้ยเราเหนื่อยไปกับงานที่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตไปได้เลยมันน่าจะดีกว่าไหมนะก็ตัวอย่างของงานเสริมที่ได้แค่รายได้เพิ่มแต่ไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้นะครับงานเหล่านี้มันคืองานที่รายได้ของเราอ่ะถูกจำกัดกับเวลาที่เรามีนะครับทุกอย่างที่ผมพูดมานะอย่างเช่นทำ OT นะครับถึงว่ารับพิมพ์งานขับรถรับส่งอาหารรับส่งผู้คนนะครับสอนพิเศษเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะรายได้เนี่ยมันถูกจำกัดด้วยเวลาที่เรามีแรงและเวลาที่เราเสียไปในการทำงานเสริมประเภทนี้นะครับก็จะเป็นงานที่มันไม่สามารถที่จะขยายได้เพราะเวลาเรามีจำกัดแต่งานอีกประเภทหนึ่งนะครับในวันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือในเรื่องของธุรกิจ แอมเวย์ นะครับทำไมมันถึงสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเราสามารถที่จะมีผลขยายผลลัพธ์นะครับจากการที่เราสร้างเครือข่ายผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเช่นสมมุติว่าผมเนี่ยมีเวลาการทำงานจากงานประจำวันละ10ชั่วโมงถ้าผมทำคนเดียวมันคือ10ชั่วโมงถูกไหมครับแต่ถ้าสมมติผมมีเครือข่ายนะครับเช่นผมมีทีมงานอีก10คนนะมีทีมงานอีก9คนแล้วกันรวมผมอีกคนนึงเป็น10คนแปลว่าถ้าทุกคนทำวันละ10ชั่วโมงเนี่ยผมจะมีเวลาในการทำงานนะครับอยู่ภายใต้องค์กรเนี่ยทั้งหมด10คูณ10จะเป็นทั้งหมด100ชั่วโมงแล้วถ้าสมมติว่า10คนเนี่ยบอกต่อคนละ10คนเป็น100คนผมจะมีเวลาในการ ทำงานนะทั้งเครือข่ายทั้งองค์กรเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ10คูณ10เป็น100ใช่ไหมฮะ100คูณ10เป็น 1,000 ชั่วโมงแล้วมันสามารถขยายได้ก็เลยเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะพลิกชีวิตได้นะครับเช่นเดียวกันเพื่อความแฟร์ในงานอื่นๆในงานเสริมอื่นๆนะครับก็อาจจะสามารถพลิกชีวิตได้นะครับแต่มันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆยกตัวอย่างนะครับเช่นเรื่องของการลงทุนเรื่องของ การที่มีคนเข้ามาสอนเราหรือเราอาจจะต้องไปลงคอร์สเรียนซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็ต้องดูประกอบกันไปด้วยก็ข้อที่2ก็คือเพราะว่าธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยมีหลักสูตรนะครับมีพี่เลี้ยงนะพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราอยากจะทำธุรกิจนี้ครับเรา ไม่ต้องไปงมทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับแต่ว่ามีโรงเรียนสอนธุรกิจนะครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงที่คอยจับมือเราทำยกตัวอย่างนะครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเอาแค่โปรแกรมการตัดต่อเนี่ยก็จะต้องแบบเรียนรู้ใช่ไหมครับเรื่องราวเหล่านี้มันมีสอนฟรีก็จริงนะครับแต่หลายคนก็ไม่สามารถที่จะมีความรู้ที่ไป apply ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการใครคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงคอยพูดคุยถามตอบในเรื่องราวของธุรกิจ Amway เองเนี่ยเราก็มีระบบที่เรียกว่าเป็น upline หรือว่าเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้แนะนำนะครับแล้วก็เหตุผลที่เขาจะต้องช่วยเราต้องสอนเราเนี่ยก็เพราะว่าเขาเองถ้าสอนเราให้ประสบความสำเร็จตัวเขาเองก็ยิ่งสำเร็จมากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ทุกวันนี้ Amway ก็มีระบบที่เรียกว่า e-learning นะครับคนที่สมัครเป็นนักธุรกิจ Amway ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับผ่านเว็บไซต์มีสไลด์ presentation ให้ดาวน์โหลดนะครับมี community นะครับที่สามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ในอดีตเนี่ยผมเองก็เคยเป็นคนที่รู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบคุยกับคนเรารู้สึกเราเป็นเด็ก introvert เราชอบเล่นแต่เกมผมเล่นเกมจนสายตาสั้นประมาณ 700-800 แล้วก็เพื่อนรู้เลยว่าเวลาจะชวนไปกินข้าวชวนไปเตะบอลอะไรเนี่ยคือไม่ต้องชวนเพราะว่าชวนก็ไม่ไปอยู่ดีเพราะว่าจะเล่นแต่เกมเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ คิดว่าเราจะทำธุรกิจนี้ได้นะแต่พอเราเข้าไปอยู่ในสังคมมี community นะครับที่สามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเยอะอะไรมากมายแต่ว่าถ้าเรามองดูโลกภายนอกโลกของการที่สมมติว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นรายได้เสริมเช่นทำขนมเราก็ต้องไปเข้าคอร์สเรียนใช่ไหมครับการเสียคอร์สเรียนครั้งหนึ่งนะครับอาจจะ3ชั่วโมง5ชั่วโมงเท่าที่ผมไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับราคาค่าเรียนเนี่ยก็หลายพันบาททีเดียวนะครับหรือบางทีเราต้องการจะติวแบบ private กับโค้ชด้านการสร้างคอนเทนต์เนี่ยนะครับบางคนคิดเป็นหมื่นๆบาทเลยนะฮะแต่ในธุรกิจ Amway เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เราจ่ายเงินแค่หลักสิบจริงๆนะครับหลักสิบหรือหลักร้อยเท่านั้นเองนะเรื่องที่3นะครับทำไมอยากจะหารายได้เสริมถึงต้องเป็นธุรกิจ Amway ก็คือว่าเพราะว่าธุรกิจ Amway เนี่ยออกแบบมาให้ผู้คนแข่งขันกันอย่างเท่าเทียมกันอันนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าแบบมันออกแนวปรัชญาไหมเอาจริงๆนะครับทุกวันนี้หลายๆคนที่แบบว่าติดตะกร้าสินค้าบน TikTok อะครับหรือทำนายหน้า Affiliate อะไรอย่างเงี้ยเรารู้ไหมครับว่ามันไม่ใช่การแข่งขันที่เอาง่ายๆก็คือว่ามันสามารถยิง ad โฆษณาได้ <laughs> ถ้าเรายินดีที่จะจ่ายเงินในการทำให้คลิปของเราอะครับมันนำส่งไปหาผู้คนที่มากเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะขายของได้มากอย่างในธุรกิจ Amway เนี่ยเราก็จะมีเรื่องของกฎจรรยาบรรณนะครับที่เป็นกฎที่ออกแบบมาเพื่อทำให้ผู้คนแข่งขันอย่างเท่าเทียมกันนะครับห้ามวางขายสินค้าร้านค้าปลีกห้ามไม่ให้ใช้เงินนะครับในการทำการตลาดอย่างเช่นถ้าเราอยากจะโพสต์คอนเทนต์ของเรานะครับเพื่อให้คนเข้ามาคลิกลิงก์แล้วก็สั่งซื้อสินค้าเนี่ยทำได้นะถ้ามันอยู่ในช่องทางของเราเองแต่ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นว่าเราไปซื้อ ad โฆษณาไม่ว่าจะเป็น Google Instagram Facebook YouTube อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้นะฮะแล้วก็ห้ามนะครับไม่ให้มีการขายของข้ามสายงานกันผมขอข้ามมาอีกเรื่องนึงนะครับก็คือถ้าใครไม่เคยฟังแผนการตลาดอาจจะรู้สึกว่าธุรกิจ Amway เป็นลูกโซ่หรือเป็นหัวคิวใช่ไหมครับคนมาก่อนได้เปรียบคนมาหลังเสียเปรียบแบบนั้นไหมนะแต่เอาจริงๆถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ Amway คงไม่สามารถอยู่บนโลกนี้ได้แบบ66ปีอะบนโลกอะประเทศไทยก็38ปีข้อที่4นะครับข้อนี้ดีมากๆเลยนะทำไมเราอยากจะหารายได้เพิ่มและทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจก็เพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กอะครับแต่เราสามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้ถ้าเรายืนบนไหล่ของยักษ์หลายๆคนที่เข้ามาทำธุรกิจ Amway หรือแม้กระทั่งผมเองเริ่มต้นตอนเป็นนักศึกษาเนี่ยผมไม่ได้มี เรื่องทุนในการดำเนินธุรกิจนะครับเรื่องประสบการณ์นะครับในการทำงานมาก่อนนะครับผมไม่ได้มี connection อะไรเยอะแต่การที่เราเนี่ยมี Amway เป็นหุ้นส่วนหรือเป็น partner นะครับที่เขาคอย support ด้านต่างๆให้กับเราอ่ะมันสามารถทำให้เรามีธุรกิจที่ใหญ่ได้ แล้วผมอยากจะให้ดูในเรื่องของความยิ่งใหญ่ของ partner นะฮะก็คือ Amway นะครับอย่างเช่นเขาก่อตั้งมาเนี่ยตั้งแต่ปีพศ 2502 นะครับอันนี้คือระดับโลกนะปัจจุบันก็คือ 66 ปีแล้ว ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนนะครับถ้าไม่ยิ่งใหญ่จริงผ่านสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนเราเด็กตอนผมเด็กๆเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี 40 ปี 50 แฮมเบอร์เกอร์ก็โควิดใช่ไหมครับอันนี้ยังไม่นับไอ้ใหญ่ๆที่พวกนี้คือกระทบทั่วโลกนะฮะไม่นับย่อยๆที่แบบเกือบขับเครื่องบินชนตึกที่อเมริกาอะไรอย่างนี้นะน้ำท่วมประเทศไทยไม่นับอย่างนั้นนะนี่ครับแอมเวย์ถามว่ามียอดตกบ้างไหมเป็นเรื่องปกตินะครับธุรกิจมีขึ้นมีลงแต่ก็สามารถที่จะฝ่ากระแสวิกฤตระดับโลกแบบนี้นะโดยที่ไม่เจ๊งนะครับโดยที่ยังคงเปิดทำการทั้งหมด110 ประเทศและดินแดนทั่วโลกอยู่ด้วยเผื่อบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยแอมเวย์เหรอมันแบบขนาดนั้นเลยเหรอเอาง่ายๆเราคิดแค่ว่าเขาสามารถเปิดทำการ110 ประเทศและดินแดนทั่วโลกได้ครับต้องผ่านอย.ใช่ไหมครับต้องผ่านเกี่ยวกับ เรื่องโมเดลธุรกิจนะครับว่าเป็นหัวคิวเป็นลูกโซ่ไหมของหลายๆประเทศหรือว่าในแง่ของ อุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่ายนะครับด้วยกันเองเนี่ยบริษัท Amway นะครับก็จากการสำรวจของ list นะครับที่ชื่อว่า Global 100 เนี่ยเขาก็เป็นติด top อันดับ1นะครับมาหลายปีซ้อนกันมากๆเลยแล้วถ้าเราไปดูGlobal 100 ย้อนหลังสัก5ปีเนี่ยเราจะพบว่าอันดับ2ถึงอันดับ10นะครับเปลี่ยนตลอดเวลาถ้าจำไม่ผิดอันดับ2ถึง5เนี่ยนะครับเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยมีบางบริษัทไม่ติดอยู่ใน top 10 ในปัจจุบันแล้วด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เขาก็มี โรงงานนะครับปัจจุบัน Amway มีโรงงานอยู่หลายที่เลยนะแต่ว่าที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเอดานะครับรัฐมิชิแกนประเทศสหรัฐนะครับพื้นที่ทั้งหมด750ไร่ถ้าเราเอาGoogle Earth นะครับไปดูแผนที่ของเขาเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นเลยว่าโอ้โหมันใหญ่มากนะครับแล้วก็เขามีทรัพย์สินนะครับที่เป็นของตัวเขาเองเนี่ยก็อย่างเช่นโรงแรม Amway Grand Plaza แล้วด้านข้างนะครับโรงแรม Amway Grand Plaza เนี่ยก็คือ JW Marriott ที่ Amway ก็ไป take over มาเรียบร้อยในอดีตนะฮะก็มีหมู่เกาะนะครับเป็นของตัวเองที่ชื่อว่า Peter Island ด้วยนะครับอยู่ในคาบสมุทรBritish Virgin Island นะครับซึ่งปัจจุบันก็ เป็นทรัพย์สินของ2ผู้สถาปนาธุรกิจ Amway อยู่นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของ stadium นะครับที่ชื่อ Amway Center นะอารมณ์คล้ายๆกับเวลาที่แบบเราอยากจะดูศิลปินเกาหลีนะครับเขาก็จะมาแสดงที่เมืองทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ที่จัดประชุมนะครับ Amway Center ก็เป็นประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของทีมบาสเกตบอลที่ชื่อว่า Orlando Magic อีกด้วยรวมทั้งเราลองคิดดูครับมันจะมีบริษัทกี่บริษัทที่มีแผนกสายการบินของตัวเองนะครับ Amway เนี่ยเราไปพิมพ์ใน Google ก็ได้นะพิมพ์คำว่า Amway Aviation นะครับก็จะพบเลยว่า Amway เนี่ยมีโรงจอดเครื่องบินนะครับของตัวเองนะ3โรงพร้อมกับเครื่องบินนะครับถ้าเราไปค้นหาข้อมูลเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะผมเห็นอย่างน้อยเครื่องบินเจ็ต private ของเขาเนี่ยนะครับมีทั้งหมด6ลำแล้วก็เขาก็ทำงานร่วมกับ สถาบันนะครับระดับโลกนะครับเอาอย่างเป็นมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยนะครับก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนาะอย่างเช่นจอห์นฮอปกินนะครับก็เป็นมหาลัยทางด้านการแพทย์ที่เป็นเบอร์ต้นๆของโลกนะครับมหาลัยปักกิ่งมหาลัย Stanford Junior University นะครับ Stanford Junior University นะครับแล้วก็ข้อที่5นะครับก็คือเป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องกลัวเจ๊งหมายความว่าอะไรเจ๊งหมายความว่าเราทำธุรกิจทำกิจการอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแล้วถ้าเราติดลบก็คือมันขาดทุนอะนะจนกระทั่งติดลบแล้วเราก็เลยต้องพับโปรเจกต์นั้นไปเงินตั้งต้นเราอาจจะต้องลงทุน 200,000 บาทนะครับแต่ถ้าเจ๊งคือมันอาจจะติดลบนะฮะไปสัก 50,000 คือหายไป 250,000 นะฮะไม่รวมค่าแรงของตัวเราเองนะครับแต่ในธุรกิจ Amway เนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกว่าไม่ต้องกลัวเจ๊งนะครับเพราะอะไรนะฮะก็ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยก็คือเพราะว่ามันไม่มีรายจ่ายคงที่นะครับไม่ต้องเปิดบิลไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้านะครับไม่มีค่าพนักงานไม่มี ค่าเช่าที่นะครับไม่มีค่ายิงโฆษณานะครับแอมเวย์จัดการให้หมดซึ่งถ้าสมมติว่าเราสมัครเป็นนักธุรกิจแอมเวย์นะครับตัวเราเองเนี่ยเสียเงินค่าสมัครในช่วงปัจจุบันนะครับก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนสมัคร900เนี่ยได้ voucher กลับคืนไปโดยรวมๆแล้วก็คือแทบจะสมัครฟรีนะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าเราสมัคร900นะครับแล้วเราลองทำธุรกิจนี้ดูสมมตินะเราลองทำดู6เดือนแล้ว6เดือนเนี่ยพยายามที่จะแนะนำเพื่อนแล้วเราแนะนำไม่ได้เลยคำถามคือแล้วเราจะเจ๊งไหมพอเรา1คือเราเสียไป900บาทโอเคค่าใช้จ่ายอื่นๆอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นเข้าร่วมการประชุมครั้งละ30 50 บาทอะไรก็ว่าไปนะครับต่อสัปดาห์เดือนนึงก็สมมติ4ครั้งตีถ้วนๆเลยครั้งละ50บาทเดือนนึง4ครั้งสมมตินะว่าเราไปเข้า meeting แบบออฟไลน์นะผมตีเฉลี่ยว่า50บาทก็200บาทเพราะฉะนั้นถ้าทำไม่ได้มันก็ไม่ได้เจ็บตัวหนักไหมเรื่องที่6ก็คือว่าสิ่งที่เราทำอะครับมันอยู่ใน Mega Trend Mega Trend คืออะไร Mega Trend คือแนวโน้มโลกครับแนวโน้มของตลาดแนวโน้มของผู้บริโภค ปัจจุบันเนี่ยล่าสุดนะครับที่ผมไปดูมาของธนาคารกรุงเทพนะฮะเราสามารถ search ข้อมูลได้เขาบอกว่ามันจะมี Mega Trend หรือว่ากระแสโลกที่จะอยู่แบบนี้ไปอีกประมาณ10 10 15ถึง20 ปีเนี่ยนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยประมาณ 5 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือ Digital Transformation นะครับเรื่องราวการใช้เครื่องมือดิจิทัลต่างๆนะครับและไลฟ์สไตล์เนาะอันที่2นะครับก็คือ Aging Society นะครับหรือว่าเรื่องการที่ผู้คนอายุเยอะมากขึ้นนะครับคนอายุต่ำกว่า 18 น้อยลงนะครับเด็กเกิดใหม่น้อยลงเนี่ย3ก็คือเกี่ยวกับ sustainability นะครับแล้วก็ climate change หรือว่าเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ4ก็คือ health and wellness นะครับแล้วก็ 5 คือ future of work อย่างน้อยเนี่ยที่ผมเห็นนะฮะเรื่องราวที่ Amway เขาทำเนี่ยแน่ๆเลยเรื่องหนึ่งก็คือ health and wellness ปัจจุบัน Amway เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ Nutrilite ซึ่งแบรนด์ Nutrilite เนี่ยเป็นแบรนด์ผลิตอาหารเสริมที่มียอดขายอันดับ1ของโลกนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์เดียวนะที่ผลิตวิตามินแล้วก็อาหารเสริมเนี่ยฮะที่เพาะปลูกเก็บเกี่ยวแล้วก็ ผลิตทั้งหมดเนี่ยใน โดยมีฟาร์มชีวภาพเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าในปัจจุบันคนรักสุขภาพกันมากขึ้นคนใช้อาหารเสริมกันแทบจะทุกบ้านอย่างน้อยก็ต้องมีวิตามินซีนะครับแต่เนี่ยเราอยู่กับแบรนด์ที่มันเป็นอันดับ1อยู่แล้วนะฮะของโลกนะยังไม่พอนะครับเครื่องกรองน้ำนะครับที่ปัจจุบันคนก็เริ่มตระหนักเรื่องไมโครพลาสติกแล้วก็ ยาที่มันปนเปื้อนในน้ำใช่ไหมฮะเพราะว่าคนกินยาไม่หมดแล้วก็ทิ้งใช่ไหมทิ้งแล้วมันก็ยาพวกนี้บางทีมันก็ซึมลงดินเข้าไปอยู่ในน้ำบาดาลในน้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราใช้เครื่องกรองน้ำที่มันไม่สามารถที่จะกำจัดพวกยาพวกนี้ได้เนี่ยหรือยาปฏิชีวนะนะฮะมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันทรุดโทรมไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเครื่องกรองน้ำ Amway นะครับ eSpring เนี่ยสามารถกรองไมโครพลาสติกแล้วก็ยาและสารปนเปื้อนอีก170 ชนิดได้เป็นเครื่องกรองน้ำที่ใช้ในครัวเรือนที่มียอดขายอันดับ1ของโลกเครื่องกรองอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศนะครับที่มียอดขายอันดับ1ของโลกที่ใช้ในครัวเรือนนะไม่นับรวมในอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับส่วนสกินแคร์นะครับเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับดูแลผิวอะไรพวกนี้ปัจจุบันนะครับสกินแคร์ของ Artistry เนี่ยก็เน้นเรื่องของการที่เขาเป็น วีแกนนะเป็น Clean Beauty หมายความว่าผลิตภัณฑ์หลากหลายตัวนะครับที่ออกมาใหม่ๆของ Artistry เนี่ยก็จะไม่มีการทดลองกับสัตว์นะครับไม่มีพวกสารที่เป็นอันตรายต่อผิวนะครับอย่างเช่นพวก mineral oil พาราเบน phthalate อะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อกี้พูดถึงของแบรนด์ Nutrilite ไปนะครับแบรนด์อาหารเสริมใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ Nutrilite เนี่ยนะครับด้านเขาเรียก Insight อ่ะแต่ละตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ได้รับยอดขายเป็นอันดับ1นะครับเบอร์ต้นๆของไทยและของโลกเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ยโปรตีนพืชนะครับที่เป็นแบรนด์ที่อันดับ1เลยเนี่ยก็คือ Nutrilite นะครับหรือผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักนะครับทดแทนมื้ออาหารเนี่ยอันดับ1นะครับในประเทศไทยก็คือ Body Key แล้วก็ Probiotics นะครับก็เช่นเดียวกัน แล้วก็อีกหลากหลายตัวนะครับฉะนั้นก็เราก็อยู่ในเทรนด์หลักๆของโลกนะครับอันที่จริงแล้วเนี่ย Amway ก็จะอยู่ในเทรนด์หลักๆของโลกตลอดเวลาแหละเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นบริษัทที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกนะครับเขามี Data มี Big Data ที่สามารถที่จะ forecast หรือว่าเรียกว่าการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็คาดการณ์เรื่องของเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ที่บอกเรื่อง Mega Trend นะมีเรื่องของ Future of Work อยู่ด้วยนะครับเรื่องของการทำงานในอนาคตที่คนเนี่ยเริ่มจะเลือกที่อยากจะเป็นนายตัวเองนะครับอยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง อยากที่จะทำงานที่มันยืดหยุ่นนะครับ work from home ได้ work from anywhere ได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็ทำให้คนที่ทำธุรกิจ Amway เนี่ยสามารถที่จะชวนเพื่อนเข้ามาทำธุรกิจ Amway ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าคนต้องการความยืดหยุ่นในการทำงานนะครับคนต้องการเป็นเจ้านายตัวเองนะคนต้องการหารายได้เพิ่ม ซึ่งมันก็จะสามารถได้ในแง่ของการที่เราเนี่ยไม่ใช่แค่ได้ลูกค้าเพิ่ม แต่เราก็จะได้คนทำธุรกิจเพิ่มนะครับซึ่งก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเราให้โน้ตฮาวเขานะครับเขามีตลาดเราก็ช่วยเขาขยายตลาดนะครับเราช่วยเขาประสบความสำเร็จ เราก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คงแชร์เรื่องถ้าเราอยากจะหาอะไรทำเพิ่มนะครับทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจ Amway นะครับไว้เท่านี้นะครับ